บรรยากาศนำ้แดงพี่น้อง ไหลบึ้มบึ้มครับตอนนี้ ฮะ ฮะ มากับตัวกวนพี่น้องบรรยากาศนำ้แดงพี่น้อง มาแล้วครับปีนี้นำ้แดงครับผม นะครับ เดี๋ยวสิบ่ได้โยกนำ้แดงครับ มามันมีปลาแอวยกอยู่ปากนึงพี่น้อง มันท่วมกระเถียงท่วมที่ยืนยก ย่อครับผม มาบ่พอพี่น้องท่วมเขาท่วมมันเหมือนครับช่วงนี้ ครับย่อยทรงสายเด้อครับ ครับขุดมันขุดหยังกันพี่น้องน้ำท่วมมันครับตอนนี้ นะครับ น้ำไหลบึ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ยอ่า อ่าอีกด้านนึง พี่น้อง ดูนะครับ สีน้ำก็เป็นอาทิตย์ป่าดีขนาดพี่น้องเอ้ย อืม เป็นตะยกย่อขนาดครับสีน้ำ ทุกข้องอะเต็มหมดเลยพี่น้องตอนนี้น้ำครับทุกข้องเต็มหมดเลย ครับนำ้แดงมากนะพี่น้องปีนี้ กลางเดือนกันยาครับ เออ ไปเพิ่งไปแอบบ้างก็ไม่ค่อยติดพี่น้องปลาก็ไม่ค่อยติดครับผม มันก็มีปลาส่วนขึ้นอยู่พี่น้องส่วนนำขึ้นมาโดนนำเดี๋ยวไปเบิ่งเงี้ยมาสิ นะครับมานี่ไหม นี่นะครับไปเบิ่งปลาโดดพี่น้อง ไปทำไมเซลฟี่มันนะครับ นี่นี่นี่ ปลาสิโดดขึ้นนี่นะครับ ปลาน้อยปลาอย่างนี้เขานี่แหละครับ เนี่ย นี่นี่นะ มานี่มานี่ไม่ต้องไปนู่นมานี่ เนี่ยปลาไอ้ส่วนขึ้นครับพี่น้องโดดน้ำครับเนี่ย อยู่นี่นะครับ มาแล้วพี่น้องนำ้แดงปีนี้พี่น้อง ครับมาซาครับสีก็ว่ามา แต่ว่านี่ร่องอยู่แถวบ้านอยู่พี่น้องนำ้แดงมาแต่ว่าร่องอยู่แถวบ้านอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวมือว่างๆครับเดี๋ยวยกยกแถวบ้าน ตัวนี้ก็ไปไกลบ้านนี่ครับ มาแล้วพี่น้องนำ้แดงครับผม